ก้างปลาเครือคืออะไร ต้นก้างปลาเครือมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Phyllanthus reticulatus Poir ปัจจุบันจัดอยู่ในวงมะขามป้อมหรือ Phyllanthacin ต้นก้างปลาเครือมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ก้างปลาขาว หมัดคำ อำอ้าย หมาเยี่ยว ข่าคล่อง กระออง ก้างปลาแดง ขี้เฮียด ก้างปลาเครือ ต่าคะโค่คึย สะแบรที เกล็ดปลาน้อยเป็นต้น ต้นก้างปลาเครือจัดเป็นพันไม้พุ่มกึ่งเถาหรือไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูงได้ถึง 4 เมตร มีขนเล็กน้อย กิ่งมีขนาดเล็ก ชอบดินร่วนปนทราย ระบายน้ำดี และมีแสงแดดปานกลาง พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ตามป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง และป่าผสมผลัดใบ ใบต้นก้างปลาเครือ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับกัน ลักษณะของใบเป็นรูปไข่ หรือรูปรีแกมขอบขนาน ปลายใบมนหรือหยิกเว้าเล็กน้อย โคนใบมนหรือสอบ ส่วนขอบใบเกลี้ยง ใบมีขนาดกว้างประมาณ 1-2.5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 1.7-3.5 เซนติเมตร เส้นใบมี 5-9 คู่ หูใบเป็นรูปใบหอก ปลายเรียวแหลม โคนตัดเนื้อบางแห้ง ยาวประมาณ 1-3 มิลลิเมตร ก้านใบยาวประมาณ 1.5-3 มิลลิเมตร ดอกต้นก้างปลาเครือ ออกดอกเป็นช่อสั้นๆตามง่ามใบ ช่อละ 1-3 ดอก โดยจะออกตามใบห้อยลงใต้ใบ มีลักษณะเล็กเป็นทรงกลมรี ดอกเป็นแบบแยกเพศอยู่ในต้นเดียวกัน ดอกเพศผู้มีกลีบเลี้ยง 5 กลีบ สีเขียวอมแดง ขนาดกว้างประมาณ 0.75 ถึง 2 มิลลิเมตร และยาวประมาณ 1.7 ถึง 3 มิลลิเมตร ส่วนกลีบดอกไม่มี มีเกสรเพศผู้ 5 อัน ก้านเกสรเพศผู้ แยกหรือติดกัน จานฐานดอกมี 5-6 พู ส่วนดอกเพศเมียจะคล้ายกับดอกเพศผู้ แต่มีรังไข่ 8-10 ช่อง มีออวุ้น 2 หน่วยต่อ 1 ช่อง ก้านเกสรเพศเมียมีขนาดสั้นมาก ส่วนมากจะแยกออกเป็น2แฉก ผลต้นก้างปลาเครือ ผลมีลักษณะเป็นรูปกลมแป้น ฉ่ำน้ำ มีสีแดง เมื่อสุกจะเป็นสีดำกลมโต มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4-6 มิลลิเมตร ภายในมีเมล็ดประมาณ 8-16 เมล็ด หน้าตัดของเมล็ดเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่ากัน ข้อมูลทางเภสัชวิทยาของต้นก้างปลาเครือ 1. สารสำคัญที่พบได้แก่ เบทูลิน ฟรีเดแลน ฟรีเดลิน ทาแร็กเซโรน เป็นต้น 2. เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อเรียบ ต้านเชื้อรา ต้านยีสต์ ลดระดับน้ำตาลในเลือด 3. จากการทดสอบความเป็นพิษ เมื่อฉีดสารสกัดที่อยู่เหนือดินของต้นก้างปลาเครือ เข้าสู่ช่องท้องของหนูถีบจักรทดลอง พบว่าในขนาดที่ทำให้สัตว์ตาย ครึ่งหนึ่งคือ 800 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม 4. เมื่อปีคศ 2007 ประเทศอินเดียได้ทำการทดลองใช้รากก้างปลาเครือในขนาด 500 และ 1,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ในหนูทดลองที่ถูกกระตุ้นให้เป็นเบาหวาน โดยใช้สารอะล็อกซิน ผลการทดลองพบว่า ขนาดยาที่เหมาะสมคือ 1,000 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ที่ทำให้หนู มีระดับน้ำตาลในเลือดลดลง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และจากการทดลองยังพบสารเทอร์พีนอยด์ไกลโคไซด์โปรตีน คาร์โบไฮเดรต อัลคาลอยด์ สเตียรอยด์อีกด้วย ประโยชน์และสรรพคุณของต้นก้างปลาเครือ 1. รากใช้เป็นยา ลดระดับน้ำตาลในเลือด ด้วยการใช้ราก 120 กรัมนำมาทุบให้แหลก ต้มกับน้ำใช้ดื่มเช้าและเย็น 2. รากก้างปลาเครือมีสรรพคุณเป็นยาแก้ร้อนใน กระหายน้ำ แก้ไข้ช่วยดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ขับพิษไข้หัวทุกชนิด แก้ไข้หวัด ไข้รากสาดช่วยลดความร้อนในร่างกาย บ้างใช้ใบนำไปต้มกับน้ำเป็นยาแก้ไข้ 3. น้ำต้มจากรากใช้รับประทานเป็นยาแก้หอบหืด 4. ผลมีรสฝาดเฟือนใช้รับประทานเป็นยาฝาดสมานในระบบทางเดินอาหาร และแก้อาการอักเสบต่างๆ 5. ต้นนำมาต้มเอาน้ำรับประทานเป็นยาแก้บิดแก้ท้องเสีย 6. น้ำต้มจากต้นหรือใบใช้รับประทานเป็นยาขับปัสสาวะ 7. น้ำต้มจากต้นใช้รับประทานเป็นยาแก้น้ำเหลือง ฟอกโลหิต 8. รากใช้เป็นยาขับพิษ ใช้ฝนทาแก้เริม งูสวัดไฟลามทุ่ง ขยุ่มตีนหมา แก้ซางข้าวเปลือก แก้ฝีแดงและฝีทั้งปวง 9. ใบก้างปลาเครือมีรสฝาดเฟือน ใช้เป็นยาสมานแผล ใช้ตำให้ละเอียดพอกฝีทำให้เย็นและถอนพิษฝี 10. ใบนำไปต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย 11. ยอดอ่อนนำไปใช้ประกอบอาหารประเภทแกง เช่นแกงแค แกงคั่ว เป็นต้น 12. ใบนำมาบดให้เป็นผง ใช้ใส่แผล หรือปั้นเป็นลูกกลอน ผสมกับการบูนและคิวเปปที่เป็นสารสกัดจากตะไคร้ต้น ใช้อมให้ละลายช้าๆ แก้เลือดออกตามไรฟัน ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย